ก็วันนี้ผมจะมาสอนเดินเกมกันเนาะ ว่าแรงแดง2ดาวเขาเดินเกมกันยังไง ก็ไปชม ในเกมกันเลย ไป ก็เราก็เข้ามาในเกมเลยเนาะ ก็อันดับแรกเลยให้เราหา พื้นที่ที่จะลงเนาะเดี๋ยวเปิดไปที่แผนที่ฮะ ก็ตรงนี้จะเป็น เครื่องนะเครื่องผ่านเนาะให้เราลง พยายามลงแบบซ้ายขวา ผมก็จะลงวงฟ้านะเกมนี้นะ ก็ผมก็โดดเลย ตรงนั้นก็จะมีรถนะตรง เขาเรียกว่าอะไรใต้สะพาน มันมักจะมีรถ drop นะ ผมก็จะไปเก็บรถ ก็ระหว่างนี้ก็ รอลง โดดร่มเสร็จเนาะผมไม่ได้เอานกมาเกมนี้ พอเราลงถึงพื้นให้เรารีบเปิด skill ที่แบบ วิ่งไวเนาะให้วิ่งไปหารถแล้วก็ ไปที่วงฟ้า ตรงที่เราจะลงเลยนะครับ ผมอาจจะแบบพูดติดๆขัดๆหน่อยอะ คือแบบ เพิ่งกลับมาทำคลิปเนาะก็ขอให้แบบ ทุกคนให้อภัยผมบ้างนะ ก็ ให้เราฟาร์มนะต้นเกมพยายามแบบ ไม่ต้องบวกนะ ถ้าเราบวกไปแล้วเรา ตายเขาเราก็จะลบเยอะเนาะ ให้เราพยายามฟาร์มต้นเกมแล้วก็มองคนรอบๆนะ เดี๋ยวผมก็จะแบบ ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็รอวงแรกเราไม่ต้องเข้าก็ได้ฮะ เพราะว่าแบบ อาจคนอาจจะเหลือเยอะก็ได้ ให้เราแบบ พยายามหาของอิ่มๆนะไปสู้เขาท้ายเกมเอาดีกว่าเนาะอันนี้ผมแนะนำเลย ก็ระหว่างผมฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวผมจะรีคลิปเนาะ ก็ตอนนี้ผมก็แบบว่าได้ฟาร์มจนอิ่มแล้วเนาะ ให้เราอยู่เมืองนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเข้าวงก็ได้ ให้เราแบบหาของไปเรื่อยๆอะ จนกว่าวงจะบีบอะวงแรกอะ แบบ เพราะยังไงเราก็แบบว่า บวกเต็มเท่าไหร่อะ12มั้งน่าจะ12อะบวกเต็ม ได้3 kill พอ damage แบบ ผมไม่เน้น damage เนาะ ผมเน้น kill อะ คือถึงยังไงเรา damage เยอะ แต่ kill 3อะ kill เต็มเราก็บวกได้แค่12อะเพราะเรา rank ดาวอะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ ฟาร์มหรือแบบว่าพยายามมองคนนะ ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเพราะแบบตอนนี้ก็รอวงด้วยเนาะ แล้วก็ให้เราหารถนะ หรือไม่ก็ไม่ต้องเอารถก็ได้ ตอนนี้วงก็กำลังจะมาเนาะ เดี๋ยวผมก็จะไปเข้าวงนะ คือเทคนิคของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แบบ เน้นฟาร์มต้นเกมให้อิ่มๆแล้วก็ ไปยิงเขาท้ายเกมเอา หรือแบบ ถ้าใครมั่นใจในฝีมือตัวเองเนาะ ก็วิ่งวิ่งยิงเลยก็ได้นะ แต่ว่าสำหรับผมผมบอกว่าผมไม่แนะนำนะ ผมแนะนำให้ฟาร์มต้นเกมนะ แล้วก็ยิงหลังเกมเอา ยังไงเราก็บวกแน่นอนนะ มันดีกว่าวิ่งไปไล่คิวตรงนึงนะ แบบ ถ้าเราตายมันล้มเยอะแน่นอนนะ50-60ใช่ไหม เพราะว่าแบบ สำหรับคนติดดาวนะ คือแบบ มันเล่นยากอะมันเล่นยากตรงนึงคือ ถ้าเราตายก่อนไม่มี damage ไม่มี kill 50-60มาแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนแบบใจเย็นๆนะ ตั้งใจฟาร์มต้นเกมแล้วก็ระวังคนนะ สำหรับผมแบบ ผมก็ไม่ ได้เล่นเก่งอะไรหรอก ถ้าแบบมีคนมาคอมเมนต์แบบ ว่าเราเล่นไก่เนาะ เรา ก็ไม่ได้เสียใจอะไรครับผมยอมรับนะอันนี้ แต่ถ้าแบบ คุณแบบจะไปว่าเขามันก็ไม่ได้นะว่าเขาเล่นไก่นะ คือแบบ คุณมีปัญญาขึ้นเหมือนเขาหรือเปล่า หรือแบบ พวกแบบนักเลงคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้ ก็อย่าไปว่าเขาเนาะ เขาก็มีหัวใจเหมือนกันนะ สำหรับ ช่องเหมือนผมเนาะก็เพิ่งทำใหม่ๆอะ คือ จะด่าก็ด่าได้นะผมไม่แคร์แต่ว่าอย่าไปด่าคนแบบ เพิ่งเริ่มใหม่เหมือนผมเลย คือเขาไม่มีกำลังใจเล่นข้างหน้ามีตัว ผมก็ยิงไปเลย คือแบบ เรารู้ไงว่าข้างหน้ามีตัวเราก็ยิง จังหวะนี้ผมก็ชาร์จเลย ยังไงเขาก็ต้องตายอะ คือแบบ
Okay.
เห็นไหม เราต้องแบบใจเย็นๆนะ การเล่นน่ะไม่จำเป็นต้องแบบรีบมากนะ คือ การที่เราจะยิงคนได้เราต้องใจเย็นนะอันดับแรกเลย สำหรับผมนะ แล้วก็ ลำดับที่2คือ ตั้งใจหาดูคนนะ เนี่ยผมมีเท่านี้อะ ผมก็เล่น แบบสไตล์ผมอะ คือใครที่คิดว่าผมสอนงงก็แบบต้องขออภัยด้วย อันนี้ผมเพิ่งกลับมาทำนะ ห่างหายไปประมาณ 7-8 เดือนได้คิดว่า ผมก็ไม่มั่นใจช่วงนี้ คือแบบ เดี๋ยวผมจะตั้งใจมาลงคลิปนะช่วงนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็กดติดตามให้ผมด้วย นะ คือแบบ อยากให้ผมทำอะไรนะคอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านดู ก็ ตอนนี้ได้มา1คิวคนเหลือ12คนนะใครจะวิ่งไล่ฆ่าอะไรก็ได้แต่ส่วนผมอยากแบบ ฟาร์มไปเรื่อยๆแบบ ยังไงเราก็ต้องบวก แรงบวกแน่นอนอะ เราก็เอารถ ขับเข้าไปแบบวงเลยนะช่วงนี้วงกำลังมา เดี๋ยวก็ ขับไป คือข้อดีของรถนะครับคือมันสามารถ เช็คคนได้นะว่าคนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงประมาณนี้เนาะ ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆ เจอคนผมก็จะลงยิงอะมีคนอยู่ด้านหน้า ผมก็ลงยิง เรายิงให้เขาเจ็บอะเดี๋ยวเขาก็ตั้งไอวอลเองอะเห็นไหม พอเขาตั้งไอวอลใช่ไหมเราก็เปิด skill โคโน่วิ่งชาร์จเลย จังหวะนี้คือเราต้องใจเย็นๆด้วยครับไม่ว่า เราจะเข้าทางไหน
Okay.
เผื่อเขาดักยิงเรามันแบบสามารถสวนเราได้นะ2 เม็ดตายอะ เพราะว่าแบบ skill ฮายาโตะมา เลือดน้อยเจาะเกราะ ใช่ไหม2 นัดเราร่วงเลยนะ ให้เราใจเย็นๆนะ แล้วก็พยายามหารถด้วยนะ มันจะสามารถเช็คคนได้ขับไปตรงนั้นตรงนี้ขับเข้าวงอะไรอย่างนี้ ผมก็แนะนำได้เท่านี้ เดี๋ยวก็ผมก็จะวิ่งไปเอารถนะเพื่อแบบไปขับเช็คคนนะ ก็ขับเช็คคนนะไปเรื่อยๆนะว่า เขาอยู่ตรงไหนผมก็ขับไปเรื่อยๆจังหวะ เสียงผมอาจจะแปลกๆเนาะก็แบบ ไม่เคยเปิด อัดคลิปนะอัดคลิปแบบ เสียงตัวเองอะ ก็แบบเขินๆนิดนึง ตอนนี้ผมก็จะขับขึ้นไปด้านบนเนาะไปเช็คว่ามีตัวไหม ถ้ามีเดี๋ยวเขาก็ยิงรถเราเอง ผมก็ขับไป ผมจะขับขึ้นพีคเนาะ มีคนยิงรถเรานะ เดี๋ยวผมกระโดดลงนะ เปิด skill มีคนอยู่ต้นไม้นะ ผมก็ยิงไป เขาไม่ตายครับ แต่ผมไม่เอาตัวนี้มันอยู่ไกลเกิน ผมจะไป รออยู่ด้านบนนะ ได้มุมดีๆนะ ช่วงนี้เหลือ9คนนะ เราก็ได้มา2คิวอะ เหลือแค่คิวนึง แล้วก็บวกเต็มอะ ใจเย็นๆนะทุกคน วิ่งอ้อมแถวนี้อะ เช็คว่าคนอยู่ไหนอะ พยายามจำจุดคนด้วย ว่าคนอยู่ตรงไหนของแมป โอเคนะ ได้ยินเสียงปืนข้างหน้ามีคน ผมก็ยิงไป แต่เขาไม่ตายอะ ช่วงนี้ ผมปิดไอวอลไป ไม่ตาย ยิงลม <chuckles> โอเค ผมวิ่งไล่ตามไปเลย ตรงนี้ผมเจอมัน เห็นเขาอยู่ด้านใน แต่ผมทำเนียนนะ ว่าไม่เห็นนะ แล้วผมก็วิ่ง ตรงนี้ เห็นไหม
Okay.
เราต้องใจเย็นๆนะ คือแบบไม่ใช่แบบ วิ่งไปแล้วโดนเขาสวนตาย แบบนี้เราก็บวกไม่เต็มนะทุกคน ก็พยายามใจเย็นๆไว้นะ ข้อนี้สำคัญมากเลย คือข้อแรกใช่ไหม เฮ้ย ด้านหน้ามีตัว ผมปิดไอวอลไป ผมจะเคลียร์ด้านหน้า ด้านข้างมี พยายามเคลียร์ด้านหน้าก่อนนะ
Okay.
ฝั่งข้างหน้าเรามีคนนะ เดี๋ยว แต่มันน่าจะวิ่งลงไปที่แท่นเสาไฟแล้ว ผมก็จะมาเอาฝั่งนี้แทนนะ วิ่งเดี๋ยวผมวิ่งลงไปต้นไม้ก่อน เฮ้ย มีตัว เราสวนนี้จังหวะนี้เรียบร้อย ปิดไอ้วอลเก็บของด้วย คือ เดี๋ยวมันจะมีตัวยิงเรานะ เราก็ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะช่วงนี้ คือเราจะเอาที่หนึ่งไง เราต้อง save ตัวเองไง ด้านล่างมีตัว เปิดไปยังวันนี้เรียบร้อย
Okay.
ทุกเม็ด
Okay.
ก็ได้ที่1แล้วเนาะก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้เนาะแต้มบวกเต็มแน่นอน นั่นไงเห็นไหม ไปละ